ต่อไปเป็นวิธีเข้าขอบแขนนะคะ อันนี้คือขอบแขนของเรานะคะ ที่เราทำเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ทำการเข้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำกีบนะคะ ตรงนี้จะเป็นกีบ จับกีบนะคะ จีบนะคะ ตรงนี้เราก็ให้ห่างประมาณ1นิ้วนะคะ จากตรงสาบแขนตรงนี้นะคะ มาหาที่กีบนะคะ เราก็ทำประมาณ1นิ้วนะคะ อันนี้เราจะเดิน2รอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือวิธีเข้าขอบแขนนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ นี่ตะเข็บนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ด้านโชว์นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่หลังมือของเรา นี่นะคะ ทำเหมือนกัน2ข้างเลยนะคะ
อันนี้ก็คือขอบแขนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีไว้เพื่อบังแดดนะคะตัวนี้ อันนี้เราก็จะติดกระดุมนะคะ มันก็จะบังแดดของเราตัวนี้ อย่างนี้นะคะ